บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีล อัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบะลอาลามีนวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศอลิฮัตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล ขอสรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้เราก็ได้มาพบปะกันนะครับ มีคำถามนะครับมีคำถามเข้ามาว่า อนุญาตให้มุสลิมะนะครับไปเยี่ยมกุโบร์ได้ไหม หรือว่าอนุญาตให้ผู้หญิงนะครับมุสลิมะ เมื่อละหมาดญะนาซะห์ละหมาดให้คนตายเสร็จแล้วเนี่ย จะไปส่งญะนาซะห์ได้ไหมนะจะตามขบวนญะนาซะห์นะไปที่ กุโบร์นะครับสุสานหรือหลุมฝังศพอนุญาตหรือไม่นะครับมีคำถามนี้ขึ้นมา ก็ทำดีแล้วนะครับผมก็ได้ไป ทบทวนนะครับไปอ่านตำรับตำราแล้วก็ไปอ่าน คำฟัตวาของบรรดาอุลามะทั้งหลาย ก็ได้ผลสรุปมาว่านะครับ <coughs> บรรดาปราชญ์ก็หลายๆท่านนะครับ ได้ ตอบคำถามนี้เอาไว้นะครับโดยเฉพาะยิ่งเชคบินบาสเชคอุซัยมีนเชคฟาวซาน นะครับ เชคสุไลมานอัลรุไฮลีนะครับท่านได้ตอบเอาไว้ซึ่งคำตอบของปราชญ์หลายๆท่านก็ตรงกันนะครับตรงกันอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ซิยาเราะห์กุโบรนะครับอันดับแรกพูดถึงเรื่องของการซิยาเราะห์กุโบรนะครับการเยี่ยมนะครับการเยี่ยมสุสาน การเยี่ยมกุโบร นะครับตามหลักศาสนาแล้วมีสองประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทแรกเป็นประเภทที่ยะจูสนะครับอนุญาต ให้ทำการเยี่ยมกุโบรได้ นะครับและถือว่าเป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะเป็นคำสั่งของท่านนะครับเป็นการกระทำของท่านแล้วก็เป็นการกระทำเป็นการปฏิบัติของเหล่าซอฮาบะห์ นะครับแล้วก็ เป็นมติของบรรดาปราชญ์ทั้งหลายนะครับว่าการเยี่ยมกุโบร์นั้นเป็นสุนนะห์ นะเป็นแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ส่งเสริมให้บรรดาผู้ชายอันนี้เป็นมติเอกฉันท์แต่สำหรับผู้หญิงนั้นก็มีการขิลาฟมีการขัดแย้งกัน ดังนั้นมามาดูประเด็นแรกก่อนนะครับว่าการเยี่ยมกุโบร์เนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับเป็นสิ่งที่ศาสนาได้สนับสนุนส่งเสริมให้กระทำนะครับนั่นก็คือการไปเยี่ยมหลุมฝังศพ นะครับไปเยี่ยมเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้สลาม นะครับเพื่อที่จะขอดุอาขอพรให้กับผู้ตาย นะครับขอให้ผู้ตายนั้นได้รับความเมตตาขอให้ได้ขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงอภัยโทษให้ นะครับอันนี้คือเป็นซุนนะห์ ที่ท่านศาสดาได้ ส่งเสริมเอาไว้ แล้วก็เพื่อที่จะได้ รำลึกถึงความตายนะครับ และเตรียมตัวสำหรับโลกอาคิเราะห์นะครับนี่เป็นสิ่งที่มีหลักฐานนะครับมีแบบอย่างจากการปฏิบัติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เป็นคำสั่งของท่าน นะครับและก็เป็นการเป็นการปฏิบัติของเหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็เป็นมติของบรรดาปวงปราชญ์นะครับ ว่าการเยี่ยมสุสานเยี่ยมกุโบร์นั้นเป็นซุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับสำหรับบรรดาผู้ชาย นะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับว่ากุนตุนะฮัยตุกุมอันซิยาเราะติลกุบูรฟะซูรูฮาฟะอินนะฮาตุซักกิรุกุมอัลเมาตนะครับในบางรายงานบอกว่าตุซักกิรุกุมอัลอาคิเราะห์ ความว่าฉันเคยห้ามนะครับเคยห้ามพวกท่านในการเยี่ยมกุโบร์ ฟะซูรูฮาและพวกท่านจงไปเยี่ยมมันจงไปเยี่ยมกุโบร์เพราะว่าการไปเยี่ยมกุโบร์นั้นจะทำให้พวกท่านนั้นได้ระลึกถึงความตายนะครับบางรายงานบอกว่าจะได้ระลึกถึงอาคิเราะห์ นะครับอันนี้คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้คือในตอนต้นของอัลอิสลามนั้นท่านศาสดาได้ห้ามนะครับการไปเยี่ยมกุโบร์เยี่ยมสุสาน ก็เพราะว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่า ใกล้กับยุคญาฮิลียะห์นะครับ เพิ่งผ่านมาจากยุคญาฮิลียะห์ยุคญาฮิลียะห์คือยุคอิสลามก่อนยุคก่อนอิสลามนะครับเป็นยุคที่พวกเขาเนี่ย ให้การยกย่องหลุมฝังศพให้การยกย่องกุโบร์นะครับบางกุโบร์บางหลุมเนี่ยพวกเขาก็ทำการเคารพบูชานะครับทำการวิงวอนขอนะครับ ไปเชือดถวายคนที่ตายไปแล้วนะครับอันนี้คือ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยุคญาฮิลียะห์ พออิสลามได้มาปุ๊บนะครับในตอนแรกท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เกรงว่าจะเกิดฟิตนะห์นะครับเกรงว่ามุสลิมเราก็จะกลับไปทำชิริกนะครับไปขอดุอาไปขอพรจากคนตายไป บนบานต่อคนตายไป เชือดถวายคนตายนะครับนั่นคือชิริกดังนั้นท่านนบีกลัวตรงนี้ท่านนบีก็เลยห้ามในตอนแรกในช่วงแรก พอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่ออิหม่านเข้มแข็งแล้วเนี่ยท่านนบีก็อนุญาตนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟะซูรูฮาดังนั้นพวกท่านทั้งหลายจงไปเยี่ยมกุโบร์ นะครับฟะซูรูฮาฟะอินนาตุซักกิรุตุซักกิรุกุมอัลเมาตนะครับบางรายงานบอกว่าตุซักกิรุกุมอัลอาคิเราะห์เพราะว่าการไปเยี่ยมกุโบร์นั้นจะทำให้ระลึกถึงความตายนะครับจะทำให้ระลึกถึงอาคิเราะห์นะครับเพื่อจะได้เตรียมตัวสู่อาคิเราะห์และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สอนเราซอฮาบะห์ นะครับไปเยี่ยมกุโบร์ให้ทำการกล่าวสลามนะครับกล่าวสลามอัสสลามุอะลัยกุมอะฮ์ละติยารี มินัลมุอ์มินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูน นัสอัลุลลอฮ์ลานาวะละกุมุลอาฟิยะห์ เกี่ยวกับถ้อยคำหรือว่าคำ สลามให้กับชาวกุโบร์เนี่ย มีหลายสำนวนด้วยกันมีหลายริวายะห์ด้วยกัน ดังนั้นใครที่ท่องจำอาจจะต่างจากที่ผมได้กล่าวไปก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าใครสามารถที่จะจำได้ทุกอย่างก็เวลาไปเยี่ยมกุโบร์หลายๆครั้งก็ มีการสลับกันนะครับต้นนั้นบ้างต้นนี้บ้างก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็คือท่านศาสดาได้สอนนะครับนี่คือสุนนะห์นี่คือแบบฉบับที่แท้จริง นะนี่คืออัลอิสลามที่ได้กำหนดเอาไว้ว่า อนุญาตให้ไปเยี่ยมกุโบร์ได้หลังจากที่ถูกห้ามแล้วไปเยี่ยมก็ให้กล่าวสลามให้กับคนตายขอดุอาให้กับคนตาย นะครับอันนี้คือเป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับที่ท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อนุมัติอนุญาตเอาไว้นะครับ แล้วก็ ส่วนการเยี่ยมของผู้หญิงนะครับ อันนี้ <coughs> ก็มีการขัดแย้งกันระหว่างปราชญ์นะครับบรรดาผู้รู้บรรดาอาลิมุลามะมีการขัดแย้งกันในเรื่องของ คำถามที่ว่าผู้หญิงเนี่ยไปเยี่ยมกูโบร์ได้ได้หรือไม่นะครับอันนี้ขัดแย้งกัน บางท่านก็บอกมีสองทัศนะบางท่านก็บอกว่ามีสามทัศนะ เชคบินบัสบอกว่าที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เชคฟาวซานเชคสุไลมานอัลรอไฮลีนะครับปราชญ์เชคอุซัยมีนหลายๆท่านก็บอกว่าที่ถูกต้องอัสซอวาบ นะครับก็คือ บรรดาผู้หญิงนั้น ถูกห้ามนะครับไม่ให้ไปเยี่ยมกุโบร์ ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่อนผันให้ในหะดีษที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนั้นอันนี้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงไม่ได้เข้าอยู่ในรุกซออันนี้นะครับข้อผ่อนผันอันนี้ ยิ่งไปกว่านั้นบรรดาผู้หญิงเนี่ยถูกห้าม แล้วก็ถูกละนะถูกสาปแช่ง นะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สาปแช่งเอาไว้ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าละอานัลลอฮ์ ซาอิรอติลกุบูร นะครับ บางรายงานก็ ละอานัลลอฮุซาวารอติลกุบูร นะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาปแช่งบรรดาผู้หญิงที่ไปเยี่ยมกุโบร์ นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอดุอาแช่งเอาไว้ นะครับขอเป็นการแช่งนะครับที่ความหมายของมันก็คือให้ออกห่างจากเราะห์มะห์ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สาเหตุก็เพราะว่าบรรดาผู้หญิงเนี่ย ความอดกลั้นอดทนของพวกนางเนี่ยมันจะมีน้อยกว่าบรรดาผู้ชาย เวลาไปเยี่ยมกุโบร์นะครับเวลาไป พบหลุมของผู้เป็นพ่อผู้เป็นบิดามารดาหรือว่าเป็น คนที่ใกล้ชิด นางเกิดความเสียอกเสียใจและนางไม่สามารถที่จะอดกลั้นได้นางก็จะร้องห่มร้องไห้เสียงดังเอะอะโวยวายขึ้นมานะครับดังนั้นเป็นการป้องกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งห้ามบรรดาผู้หญิงเอาไว้ ไม่ให้ไปเยี่ยมกุโบร์นะครับ อันนี้คือเป็นบทบัญญัตินะครับที่เราท่านทั้งหลายต้องทำการเรียนทำการศึกษา บางคนก็ มีคำตอบโต้มานะครับตอบโต้มาบอกว่าเอ้าแล้วก็ท่านหญิงไอชาที่ไปเยี่ยมกุโบร์พี่ชายล่ะ จริงๆอุลามะก็ได้ให้คำตอบไว้แล้วนะครับ ก็หมายความว่า มันมี อีกตัวบทหนึ่งนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนท่านหญิงไอชาทำการสลามให้กับชาวกุโบร์ นะครับหะดีษบทนั้นเนี่ยความหมายของมันก็หมายความว่าคือห้ามผู้หญิงนะครับ เจตนาไปเยี่ยมกุโบร์โดยตรงแต่ถ้าหากว่าผู้หญิงที่เดินทางนะครับนางเดินทางเป้าหมายของนางเจตนาของนางคือการเดินทางนะครับเดินทางไปเมืองนั้นเมืองนี้ถ้าหากว่าได้ผ่านกุโบร์ไปนะครับ ถ้าหากว่าผ่านกุโบร์ไปคือนางไม่ได้เจตนาไปเยี่ยมกุโบร์แต่ไปเดินทางไปเมืองนั้นเมืองนี้แต่ถ้าหากว่าผ่านกุโบร์ผ่านหลุมฝังศพก็อนุญาตให้นางหยุดแล้วก็กล่าวสลามชาวกุโบร์หลังจากนั้นก็ผ่านไป นะครับอันนี้คือความหมายของหะดีษที่บอกว่าท่านนบีได้สอนท่านหญิงไอชาเอาไว้เกี่ยวกับการให้สลามกับชาวกุโบร์ นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของสำหรับผู้หญิงที่ผ่านกุโบร์ไปก็อนุญาตให้หยุดแล้วก็กล่าวสลามอัสสลามุอะลัยกุมอะฮ์ละดิยารีมินัลมุมินีนวัลมุสลิมีนวะอินนาอินชาอัลลอฮุบิกุมลาฮิกูนัสอัลุลลอฮ์ละนาวะละกุมุลอาฟิยะห์นะครับกล่าวสลามเสร็จแล้วก็จากไป นะครับอันนี้คือเป็นบทบัญญัติที่อิสลามได้วางเอาไว้นี่ตัวบทหลักฐานจากจากอัลหะดีษนะครับ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้ แจ้งเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเยี่ยม กุโบร์นะครับการไปเยี่ยมเยียนสุสานนะครับ ส่วนบุคคลที่ ไปเยี่ยมกุโบร์แล้วจะต้องไปอ่านอัลกุรอานหรือว่าไปอ่านต้นนั้นต้นนี้ไปอะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้จะเข้าอยู่ในเรื่องของการเยี่ยมกุโบร์ประเภทที่สองนะครับการเยี่ยมกุโบร์ประเภทที่สองนี้ก็คือ มันเป็นการเยี่ยมกุโบร์ที่เป็นบาปนะครับเป็นความผิด นะครับถึงขั้นตกศาสนาก็มี นะครับมันมีสองอย่างสองประการประเภทที่สองนี้ก็คือ ไปเยี่ยมกุโบร์แล้วเนี่ย ได้บิดอะห์กลับบ้าน ก็คือไปอ่านอัลกุรอานไปละหมาดไปตอวาฟ ก็คือไปทำอิบาดะห์หนึ่งอิบาดะห์ในใดที่นั่นแล้วก็มีความเชื่อว่ามันจะได้ผลบุญมากนะครับมันดีมันประเสริฐกว่าการทำที่บ้านหรือการทำที่มัสยิดนะครับไปอ่านอัลกุรอานที่กูโบสถ์ไปละหมาดที่กูโบสถ์ไปตอวาฟรอบหลุมฝังศพ นะครับทำเพื่ออัลลอฮ์เจตนาหวังผลบุญจากอัลลอฮ์แต่เข้าใจว่าไปทำตรงนั้นเนี่ย นะมันดีมันประเสริฐอันนี้เข้าข่ายบิดอะห์เข้าเข้าข่ายการทำบาป นะครับ แต่ถ้าหากว่าการไปทำอิบาดะห์ที่นั่นไปขอดุอาจากคนตาย นะครับไปบนต่อคนตายไปเชื่อว่า เจ้าของหลุมนั้นหลุมนี้เนี่ยสามารถให้คุณให้โทษได้นะครับ ไปแล้วไปขออะไรก็จะได้สิ่งนั้นนะครับการความเชื่อเช่นนี้การปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยเข้าข่ายเป็นชิริกนะครับถึงขั้นตกศาสนาเลยนะครับการไปเยี่ยมกูโบร์ นะครับบางคนไปแล้วไปขอดุอาจากคนตาย นะครับไป บนต่อคนตายเชื่อว่าคนตายเนี่ยสามารถให้คุณให้โทษได้ นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาถึงขั้นตกศาสนา ดังนั้นพี่น้องครับเกี่ยวกับเรื่องของการเยี่ยมกูโบร์นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราท่านทั้งหลายต้องทำความเข้าใจบางคนเนี่ยถ้าหากว่าไม่ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าทำไมอนุญาตให้แต่ผู้ชายทำไมไม่อนุญาตให้ผู้หญิงนะผู้ชายเห็นเขาไปเยอะแยะมากมายทำไมผู้หญิงไปไม่ได้ นะครับดังนั้นตรงนี้เราต้องมาพูดมาคุยมาอธิบายมาทำความเข้าใจกันนะครับตามตัวบทหลักฐานที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้แจ้งเอาไว้และบรรดาปราชญ์บรรดาอุลามะที่เขามาทำการอธิบายทำการให้ความรู้กับพวกเราก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็สรุปแล้วการเยี่ยมกุโบร์นั้นเป็นสุนนะห์เป็นแบบฉบับของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านศาสดาส่งเสริมให้กระทำ นะครับเพื่อที่จะได้ไปสลามให้กับคนตายนะเพื่อที่จะได้ขอดุอาให้คนตาย นะครับ แล้วก็ ห้ามไม่ให้ไปขอจากคนตาย นะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้ไปทำอิบาดะห์ที่นั่น นะครับขอดุอาให้คนตายอย่างเดียวไม่ใช่มาไปถึงตรงนั้นขอดุอาให้กับตัวเรา เรามีความเชื่อว่าไปขอที่นั่นจะได้บุญเยอะอันนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็สำหรับผู้หญิงก็ไม่อนุญาตให้ไปเยี่ยมกูโบร์นะครับ แล้วก็ ส่วนการละหมาดนั้นผู้หญิงละหมาดได้ละหมาดญะนาซะห์นะครับที่มัสยิดหรือว่าที่มุศอลลาที่อะไรเนี่ย หรือว่าถ้าหากที่ไหนที่เขามีมุศอลลาอยู่ที่ กูโบสที่ข้างกูโบสนะถ้าเป็นไปได้นะครับเราอยู่บ้านเราขอดุอาให้ก็ได้แล้วนะครับขอดุอาให้กับผู้ตาย นะครับถ้าหากว่ามีการละหมาดญะนาซะห์ที่มัสยิดเราไปละหมาดที่มัสยิดอนุญาตให้ละหมาดให้กับคนตายได้ แต่ส่วนการไปส่งนะมัสยิด ไปยังกูโบสเนี่ยอันนี้ถูกห้าม มีรายงานหะดีษจากท่านอุมมุอาติยะห์นะครับที่นางได้บอกเอาไว้นูฮีนาอันอิตบานุลจานัยส์นะครับพวกเราถูกสั่งห้าม ไม่ให้ไปส่งญะนาซะห์ส่งมัสยิดส่งคนตายนะครับไปยังหลุมฝังศพ แล้วก็หะดีษบทนี้ คำว่านูฮีนาพวกเราถูกห้ามถ้าซอฮาบะห์หรือซอฮาบียะห์ที่เขาบอกว่าพวกเราถูกห้ามคนห้ามก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเมื่อท่านนบีห้ามก็แสดงว่ามันเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับเป็นสิ่งฮารอม แล้วคำกล่าวต่อไปนั้นที่นางได้บอกเอาไว้ว่า แต่ถ้าว่าการห้ามนั้นก็ไม่ได้เข้มงวดอะไรมากมายนะความหมายอันนี้คือคือนางเข้าใจนะครับอุมมุอาติยะห์เข้าใจว่าไม่ได้เข้มงวดอะไรนะครับแต่มันมีตัวบทอื่นหะดีษอื่นที่มาบอกว่า ละที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าละอานัลลอฮุซาอิรอติลกุบูรนะครับหรือว่าซาวาระติลกุบูรมีหลายสำนวนนะครับซึ่งหะดีษบทนี้เนี่ย ถูกรายงานจากท่านจากซอฮาบะห์หลายท่านด้วยกันไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นท่านอบูฮุรอยเราะห์ไม่ว่าจะเป็นท่านซาบิท่าน ฮัสซานบินซาบิตนะครับแล้วก็ ซอฮาบะห์บางท่านที่ได้รายงานหะดีษบทนี้เอาไว้ดังนั้นพี่น้องครับ หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสาปแช่งผู้หญิงที่ไปเยี่ยมกูโบสเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ เชคฟาวซานบอกว่าถ้าหากว่าใครไปบอกว่าอนุญาตให้ผู้หญิงไปเยี่ยมกูโบสได้เนี่ย เขาจะทำอย่างไรกับหะดีษบทนี้หะดีษที่ว่าท่านนบีเนี่ยได้สาปแช่งนะได้สาปแช่งผู้หญิงที่ไปเยี่ยมกูโบสเนี่ย นะครับ ละอานัลลอฮุซาอิรอติลกูบูรนะครับขออัลลอฮฺตะอาลาสาปแช่งผู้หญิงที่ไปเยี่ยมกูโบสเนี่ย จะเอาจะทำอย่างไรกับหะดีษบทนี้ดังนั้นหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ นะครับดังนั้นเราปฏิบัติตามหะดีษปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดครับก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจนะครับใน บทบัญญัติของอัลอิสลามที่ได้วางเอาไว้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้เราท่านทั้งหลายนะครับได้ เตรียมตัวสู่อาคิเราะห์นะครับ เตรียมพร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์